ข้อความจากตัวตนที่สูงขึ้นของ Mike Quinsey นำมาสู่ภายนอก ถึงตอนนี้คุณน่าจะสังเกตเห็นเรื่องที่ซ่อนไว้กำลังถูกเปิดเผย และคนที่อยู่เบื้องหลังก็เปิดเผย ผลที่ตามมาคือสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่เหมาะสมที่มักจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถดำเนินต่อไป ได้อีกต่อไป และผู้อยู่เบื้องหลังจะถูกควบคุมตัว นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยกิจกรรมทางอาญาที่ทำเงินจากการกระทำความผิดทางอาญาโดยทั่วไปผู้คนส่วนใหญ่มีความซื่อสัตย์และขาดความสามารถและวิธีการที่จะนำผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อย่างไรก็ตามการเปิดเผยจะดำเนินต่อไปและทำให้มนุษยชาติมีอนาคตที่ดีขึ้น ในขณะที่พลังงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การกระทำความผิดทางอาญาจะถูกเก็บเป็นความลับได้ยากขึ้น และการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย ซึ่งจะได้รับการต้อนรับมากที่สุด จะเห็นระดับความซื่อสัตย์และความห่วงใยที่ดีขึ้น นานเกินไปแล้วที่เรื่องต่างๆดำเนินไปโดยผู้ที่ให้ความสำคัญกับตนเองก่อน ซึ่งเห็นว่าคนรวยร่ำรวยขึ้น ในขณะที่คนจนในสังคมยังคงดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพ เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่เคยถูกกำหนดให้ดำเนินชีวิตตามความรู้สึกที่ว่าคุณได้รับในสิ่งที่คุณสมควรได้รับเท่านั้น เมื่อหลายคนไม่สามารถควบคุมสมาชิกผู้ปกครอง สิ่งที่น่าประหลาดใจคือการระลึกไว้เสมอว่าคุณอาศัยอยู่ในสังคมแห่งเจตจำนงเสรี สมาชิกที่ยากจนที่สุดมักจะถูกตำหนิสำหรับตำแหน่งของพวกเขาและปล่อยให้ต้องทนทุกข์กับมัน สังคมที่เอื้ออาทรอย่างแท้จริงจะเข้าถึงผู้ที่ต้องการและให้แน่ใจว่าพวกเขาได้รับความต้องการขั้นพื้นฐานที่ครอบคลุมเพื่อให้แน่ใจว่ามีมาตรฐานการครองชีพที่สมเหตุสมผล ท้ายที่สุดแล้วคุณคือพี่น้องชายหญิงที่เดินบนเส้นทางเพื่อรับประสบการณ์เพื่อให้เติบโต และเข้าใจ ในประเด็นความต้องการของชีวิต ดังที่คุณต้องทราบแล้วในตอนนี้ คุณไม่สามารถทิ้งการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า ไว้ได้จนกว่าคุณจะพัฒนาไปมาก พอที่จะทำเช่นนั้น เนื่องจากจิตวิญญาณทั้งหมด มีคำแนะนำที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จตามแผนชีวิตของคุณ มันไม่ได้บังคับกับคุณ แต่วางไว้ต่อหน้าคุณ เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้ว่า จะดำเนินการหรือไม่ โปรดจำไว้ว่า โดยหลักการแล้ว คุณจะยอมรับว่าเป็นวิธีการพัฒนาต่อไป พวกมืดจะพยายามหันเหความสนใจ ของคุณไปจากมันหากคุณไม่ระวังและไม่ตื่นตัว ชีวิตคือการต่อสู้เพื่อจิตวิญญาณส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะก้าวหน้าไม่ได้ แท้จริงแล้วคุณอยู่ในฐานะ ที่จะก้าวหน้าได้ดี ด้วยการเอาชนะอุปสรรค บนเส้นทางชีวิตของคุณ คุณต้องซื่อสัตย์และยุติธรรม และต้องรักเพื่อนร่วมเดินทาง ด้วยการยื่นมือช่วยเหลือพวกเขา ขณะที่พวกเขาข้ามเส้นทางของคุณ ใช่ คุณสามารถได้รับสิ่งที่คุณเรียกว่าเครดิต สำหรับการกระทำที่มีน้ำใจและความรัก ความห่วงใย ต่อสวัสดิภาพของพวกเขา สิ่งที่คุณเรียกว่ากรรมดี นั้นเป็นความจริง และคุณจะได้รับผลตอบแทน อย่าหลงคิดว่าความร่ำรวยเป็นรางวัล เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถให้รูปแบบการใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย แต่ก็มาพร้อม กับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ สิ่งเหล่านี้คือบททดสอบที่ดีของความปรารถนาของคุณที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้หายดี สำหรับผู้ที่กำลังทุกข์ทรมานในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ก่อให้เกิดความโศกเศร้า ในปัจจุบัน ขอให้เข้าใจว่าแต่ละดวงวิญญาณอยู่ในที่ที่ควรจะเป็น และตอบสนองความต้องการทางกรรมของผู้ที่เกี่ยวข้อง อาจเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจ แต่ตระหนักว่าพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณที่รู้จักคุณดี ช่วยวางแผนชีวิต แต่ละอย่างเพื่อให้แน่ใจว่ามีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดแล้ว นั่นคือจุดประสงค์ของคุณ ในการอยู่ในจุดที่คุณอยู่ เพื่อให้คุณสามารถใช้ทุกโอกาสในการพัฒนา และในเวลานี้คุณมีหลายอย่างมากมาย ที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม จิตวิญญาณมากมาย พร้อมที่จะพาพวกเขาไป โดยคิดบวกและไม่เคยละสายตาจากเป้าหมายที่พวกเขาตั้งเป้าไว้ พวกเขารู้ว่าพวกเขามีโอกาสที่ยอดเยี่ยมที่จะทำลายแม่พิมพ์ และไม่ต้องกลับไปใช้การสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่าในครั้งต่อไป ตอนนี้คุณควรตระหนักได้แล้วว่าคุณจงใจถูกขัดขวางจากการเรียนรู้ความจริงที่แท้จริงของการมีอยู่ของคุณบนโลก เช่นเดียวกับคุณ พวกมืดได้รับอนุญาตให้มีอิสระในการเลือกในจักรวาลแห่งเจตจำนงเสรีของคุณ แม้ว่าตอนนี้คุณจะเข้าใจแล้วว่าการละเมิดกฎแห่งจักรวาลจะนำมาซึ่งการลงโทษ ดังที่เราได้แจ้งให้คุณทราบแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หนทางของการลงโทษ แต่เป็นโอกาสที่จะตระหนักถึงข้อผิดพลาดของคุณ และเอาชนะมัน การปฏิบัติต่อทุกคน เป็นหนึ่งเดียว เป็นการเริ่มต้นที่ดี และการให้ความรักสากล จะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว มนุษย์มักจะเชื่อว่าพวกเขาเหนือกว่าวิญญาณอื่นๆ และตอนนี้เพิ่งเริ่มยอมรับว่าโดยเนื้อแท้แล้ว พวกเขาเหมือนกันทุกประการ ยิ่งคุณตระหนักได้เร็วเท่าไหร่ ว่าทุกดวงวิญญาณอยู่บนเส้นทางเดียวกันกับคุณ แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ขั้นเดียวกัน มนุษยชาติโดยรวมก็จะยิ่งเติบโตเร็วขึ้นเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งมีขนาดใหญ่ เป็นโอกาสของคุณที่จะผ่านเครื่องหมาย และก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ในชีวิตของคุณ ในที่สุด หนึ่งที่ให้คุณควบคุมโชคชะตาของคุณได้มากขึ้น คุณมีค่าพอที่จะได้รับการควบคุมทางเลือกในอนาคตของคุณ แม้ว่าคุณจะมีสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาแล้ว อยู่เบื้องหลังคุณเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจสิ่งที่คาดหวังจากคุณ ถึงตอนนี้คุณคงมีความคิดที่ดี เกี่ยวกับสิ่งที่รอคุณอยู่ และยินดีที่คุณจะไม่ต้องเผชิญกับปัญหาเก่าๆอีกต่อไป เนื่องจากปัญหาเหล่านี้ได้รับการปลดปล่อยจากคุณแล้ว พวกคุณหลายคนมาถึงขั้นตอนที่คุณสามารถควบคุมการตอบสนองต่อปัญหาที่ปกติแล้วจะทำให้คุณลำบากได้แล้ว ตอนนี้คุณมีความอดทนและเข้าใจว่าชีวิตคืออะไร และดำเนินชีวิตตามนั้น ที่รัก คุณกำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากการเดินทางอันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และตระหนักมากขึ้น ว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตคืออะไร คุณไม่ได้ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง หรือถือตัวอีกต่อไป และเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งที่เป็นอยู่ มันจะไม่เกี่ยวข้องกับทุกคน แต่จิตวิญญาณจำนวนมาก เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าชีวิตคืออะไร พวกคุณหลายคนอยู่ในขั้นตอนต่างๆ ของวิวัฒนาการ และการรู้ว่าคุณมีเป้าหมายอะไร จะช่วยเสริมสร้างความตั้งใจของคุณที่จะเติบโตทางจิตวิญญาณต่อไป ฉันฝากความรักและคำอวยพรไว้ให้คุณ และขอให้แสงสว่างทำให้วันและเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณสดใสขึ้น ข้อความนี้มาจากตัวตนที่สูงกว่าของฉัน ตัวตนที่เป็นพระเจ้าของฉัน และทุกๆจิตวิญญาณมีความเชื่อมโยงกับพระเจ้าเช่นเดียวกัน